โอ้โหจริงจังมากนะ
อย่าชิงกันอย่าชิงกัน เอ้ย เอา เอา
มามาครับ โอ้มันมันอย่างนั้นเลยเหรอเชียร์ทีมไหนเนี่ย
ทีมแดง
ทีมแดงเหรออันนี้โค้ชปะเนี่ยเอาเป็นโค้ชเหรอครับโอ้ยชนะเขาได้อะไรกันเนี่ยมะ
ก็ไม่รู้ไม่ได้เล่น
สนุกเนอะเออเหรอ
สนุก เล่นเอาไขมันออก
<laughs> อันนี้อยากเชียร์มากกว่าเนอะไม่อยากคุยเนาะ ขอเชียร์ขอเชียร์ไม่ขอคุยแต่ว่าสนุกสนานก็คือในงานนี้คนที่มาแข่งขันเนี่ยก็คือชาวบ้านจากบนเกาะนี่แหละครับแต่ว่าเป็นหมู่บ้านอื่นแข่งเพื่อเชื่อมความสามัคคีเดี๋ยวแข่งเสร็จนี้ก็ไปหาอะไรกินกันเนาะอืม เออ เออเออ โอ้ยนึกว่าชิงแชมป์โลก วันนี้ทีม กินไปทั่วมั่วบ้านงานนี่ มาชวนพี่ๆเขารวมทีมต้องลงแข่งเขาด้วยเต็มที่นะ ไม่ต้องอ่อยนะ เต็มที่ ชัยชนะเป็นของเราชัวร์ มา นี่ เอาให้รวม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 เฮ้ย เอา เฮ้ยไม่เห็นบอกเลยว่าจริงจังขนาดนี้ อ่า อ่า เออ มา มา โหซ้อมลูกนี้ซ้อมมาเลย เนี่ยซ้อมมาเลย ผลการแข่งขันทีมเราชนะแบบเห็นเห็นไปเลยเอาแพ้เหรอเอาทีมแพ้เหรอ นี่คือมาดีใจด้วยหรือมาเยาะเย้ย
ดีใจด้วย
ขอบคุณยังไม่หมด
ไม่ได้เยาะเย้ย
เดี๋ยวมีอีกกีฬาเยอะผมต้องไปแก้มือวันนี้
ใช่